Also also. Hi Tali. Sadika, ka Hi, come ah, in. So in you teaching? Come in. Come in, welcome to Thailand. Yeah. Welcome to Thailand. Yeah, yeah. Yeah, okay. Copy, copy. come in how go Thailand? Come in! <laughs> ไม,ม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจอดีสอรคทนคอกาเิน,น,น,นมีเล่นกับสาวจีนก่อนหน้านี้มีเล่นกับสาวจีนก่อนหน้านี้โอ้ให้กาเมนกามินไอดีสตอร์ค 공, come, come back, 공, come back, come back, come back. What? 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 w 요 a t What? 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 n h a t What? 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 w h a n What? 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 w a t t What? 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 t What? w t กามินเอจินมึงหนีเลยนะจินเอาไอจินหายกามินเยสเวิลด์คัมจินเอชอลี่ชอลี่ยูวิงคือ what do you mean you why why w i n k ตามันไม่อะตาผมมันปิดปกติอะ chin chin why sign w i n k winking no จินจินแกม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 ิน you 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 move อ uh, ่ follow me นะกล้องกล้องจินคาปูชิโน่เร็ว Cappuccino, oh, no. cappuccino. Cappuccino. cappuccino! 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 Yes, Cappuccino! We happy! I'm happy! <laughs> <laughs> I'm happy <laughs> Yeah! yeah. <laughs> Come in! Why? I want to go to Korea! Come on, brother! Do you miss me? I want to go Yeah! I miss you both! Both! I, I'm here! Because hmm. uh, you, you go to the tennis ball. You're not here for life! กามินกามิน how how many you uh going to Thailand how many oh. you going Thailand o t <laughs> how many how many how many time h a how how many you going Thailand mm. 야, yeah. 화에이에는 <laughs> 이게 무슨 말이지? 하 얼마나 걸리냐고? 얼마나 머무를 거냐고? 언제 올 건지 아, 물어 거야. 근데, like... 근데 그 영어가 <laughs> 이상해. 언제 올 건지 아, 물어거 아, 같아. 아, 어쩌, 어쩐지 그 coming coming s o o 에 I'm uh, <laughs> I I don't know coming coming. I'm surprised t h a i l a 에 d Thailand อไอไอแอนชาลีอ่าไดคาไดคาโกทูแอปพอร์ตอ่าไอกล้องกล้องแอมีไดคาโกทูแอปพอร์ตเทคกามินโอเคคอมมิชันยอดกามินวันจูลิปินไทยแลนด์วันจูลิปินไทยแลนด์นีกอีกอีกที่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกอืมอีกเจ็ดที่กไม่รู้เรื่องเฮ้ยนะกำลังพูดอยู่ขอโทษครับ ตาบุตร What you live in Thailand อที่ยองย่องย่องยงดูต่ออีกกอย่ What e living อไทยน What you live in Thailand โอ้ันนีก่เกกินงย์กินงกย์กิ้งกย์กิกย้องมีมีกูเกิลทาสทเลปะมีมมีมไม่ยอยอยยอ ไปกินไก่เออแอบดูยูเลียไอ้ันอยากกินไก่จะไปถามเขาทำไมเขาบอกทำไมว่าอยู่ที่ไหนเออฮะคือเขามาไทยแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนไงก็อยากจะรู้ไงเันกอยู่ที่พักของเขาไงกล้องเออนั่นแหละที่พักเขาคือที่ไหนไงอาจจะไปถามเขาทำไมอ่ะเออผมก็ไปทำงานของผมกับผมเขาแค่อยากรู้ไงจินจิน Yes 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 แหวดูยูเลียจิน What where แห o ดูยูเลียปูซังปูซัง Busan! hey I, I i i like i like Busan Yeah, I totally like no, no, Busan. Yeah. Live and in Thailand, don't live in Korea. Next month I will go Busan with Garmin. Next month. Yeah. Let's go let's go Busan. Let's go Charlie. Yeah. I, I like Busan. I like Busan. Um, I will um I go I go there with Garmin.

ก้องยูยูยูเซฟอล่ชาลีก้องไม่หลอก้องมาหล่อยามเกิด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 ตรงมนหล่อแมกหลอมห้ามเลโน่โนไม่กล้าเล่นครับตอนนี้เล่นหมดได้จจนอ่าโคสาวหน้าจจนเออโอเคโโสาวหน้สาวนักดูสึกเกินไหมไม่เกินพี่ ก็แค่คนดูหกหมื่นเก้าพันจุดหกเคเขินอะไรล่ะกล้องทำลองทำนิ่งๆซินักนักตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยเวลาขอขอใครเป็นแฟนนักชอบพูดว่าอย่างไรอะ่ะอามินเยียว้อเอาสัญญาณหายเหรอ <laughs> เฮ้ยของอย่างเงี้ยต้องค่อยเป็น <laughs> ค่อยไป เราเข้ามากทมก่อนโอเคค่อยขอต่อหน้ากล้องเข้าใจปะ่ะโอเคอ่า u very good y ย่า thank you จินกามิน <Yes, S 1> you very beautiful เวสอะไรนะกล้อง you very beautiful เออ and pretty pretty girl ย่าย่าย่า you so cute and very very beautiful Sam e จินจิน yes you so beautiful and you so pretty you cute Hmm. What worm? Baby worm. Brother, you handsome. And yeah. then you're sexy. Yeah. And then small one, two. What? <laughs> well, mm. brother number one is me too. Charlie, you three. Yeah. And Hui like Ten. What? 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 What's the move? No no, no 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 my pet my t face yeah หรอ my pet face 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 โอ้ยเขาใจเขาใจ yeah my pet yeah, okay. yeah, hey we we cappuccino แ n e two r e e cappuccino เอาม c ทอมทอมยังทำเกมอะไรอีสิครับโอ้ยยามิน yeah new h Yeah my my new home home change I w n t r o m a n e o o m uh p e o p e o n e o o m now two อะไรวะบ้านใหม่ของเขาสวยมากเอาไว้ตอนแขกบ้านแขกเมืองก้องก้องอยู่เป็นทานเสเให้หน่อยเดี๋ยวให้กามินกามินยูยูสปิคโครีสปิคโคีอนะโอโอโออมฮักกอเกาีฮักกรอารเล กล้องแปะดิเออวันนี้วันนี้บ우잘생겼다่าที่บ้านฉันมีอยู่หลายห้องมากเลยห้องพักอ่าต่อกามินกามินอ้าเอรสอาเกเกามินมันอยู่กันสอชั้นแล้วก็อยู่กับครอบครัวอืมโอเคคกามินคปโกิแต่แต่บ้านฉันชอบกินไก่โอ้ yo gong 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 really well, really nice, kulia gong speak very good yeah keep going coming you say again you say you say you say i see i'm calling sing you gong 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 i go i'm so i so 야, yeah, keep, 있는, keep going, keep going, come in. You say, a h uh, and, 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 d a d and, n a n You s a y d and, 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 a n n 요 โกโค่ร้อนนิดหน่อยผมจริงคิดจริงจริงชาลีจริงจังาชาร์ลีชาร์ลชาร์ลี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 ชาร์ลชารลีชาร์ลีชาร์ลารหนีอารูลีชาาก์ลีนารแล้วาะ อ่าแกรมินยูเซ y ์ยูเซ y ์ยูเซย์ข้ามเมืกชาลีก้องรู้จักคอเหรบ่อยๆหน่อยชาลีอะไรนะรู้จักคอหาบ่อยๆหน่อยชาลีอ๋อโอเคกามินยูเซย์เอ่อเอ่อคิมกุยกันแล้วชิคกี้พายชิี้กี่กิโลกรัมเนี่ยเวลาทักหาจะถามคำตอบคำตอบให้มันยาวกว่านั้นหน่อยจินกูแล้วไอ้จีนตายมึงจินโอ้ oh. ฉันรีพาบูโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆอย่าใช้โอกาสเปลืองไม่เขาบอกว่าคำนี้พากงโง่ใช่ป่ะติวปิดแย่ no no I ไอ n d e r s t a n d ส o ตนโค่นโจกึมโจกึมโจกึมนิดหน่อยโจกึมนิดน่อยต้องใช้ Speak ไ u s p e n d e อ s t a n d ชาลีฮยองยมชลลีเวลารับทีเคอย่ารับมั่วให้รับแต่เกาหลีอย่าไปทางอีกประเทศหนึ่งอ m just s a ชลลีฮยองนิมชาลี่อย์살아있네ชาลีถ้ามันตอบไม่ได้ก็ไปนั่งเปิดดิกชันนารี่หรือว่าให้คนที่เขาแปลออกคุยรู้เรื่องอ่ะมาพิมพ์ให้อย่าตอบสั้นเกินไปอ๋อ I know I know like อโอเค ชาลีชาลีไอ้ิงคงประดิร์ไลเออร์ชาลีคือหลายหลายต่อหลายครั้งอะ่ะอยากแกล้งแต่แบตหมดเพราะว่าโทรศัพท์มันชาร์จแบตได้ตลอดเรามีไฟฟ้าอ๋อทา,างแกมินยูซี่ไอวนยูซมิงเดี๋ยวข้าเีบไก่อนนี <c> ้ <oughs> <c oughs> กินไก่ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งกวนคุยกับคนอื่นไปก่อนอ๋ออกอ่เรารศองก โอเคอ๋อโอเคโอเคก้องใจแย่กล้องอันเดอร์กล้องอันเดอร์อันเดอร์สแตนกล้องอันเดอร์สแตนโอเคเออไอ้ก้องพูดถูกได้ไงวะเนี่ยเอ้าไม่ถูกไม่ถูกได้ไงภาษาอะไรกูฟังออกหมดแหละจิน yes อ่า yes one more อ้าวโอเคครบแล้เดอ๋อ คงยองยั지금คงยงองยินบอดเือนหน้าทำตัวให้มันบ้างหน่อยจะพึ่งไปไหนเพราะว่าจะต้องไปทำงานจะมีคนไปทำงานที่เมืองไทยต้องไปเรียนที่ไหนมาเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาที่ล,ลาดปลาเคาห2สสองภาษาอะไรภาษาเกาหลีจริงเปล่ายิงไม่ไม่ชวนไปด้วยอะ

กามิน <G> Yes you you say um เน่กามิน今天你真美 for you กามิน真可爱กามิน很可爱กามินกามิน太可爱了กามิน小可爱กามินจุ最可爱ใครแม่งเขียนมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย แกมินนี่นี่เจียมอะไชาลีจีนคุณ e ุณคุณคไณใช่ใช่ีนคุณไอวอนลิฟทซนโคเรียยูโน่ตอนนี้ชาลีกำลังพูดภาษาจีนอยู่ no Charlie Why Amen w h Jin Jin s จินจินกงซ่องติงให้พอจินกงซ่องติงยาพอยูจิน่กงซ่องติงยาองทั้งสองคนครับไม่ไมอันนี้ผมพูดจริงๆนะกงกงภาษาจีน กงภาษาจีนเป็นเป็นการอวยพรนะครับแล้วก็ส่งส่งก็เป็นเป็น,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นการอวยพรเหมือนกันติงต<ร>ก็เป็นการอวยพรภาษาเกาหลีกูไม่เด็กรู้ภาษาจีนเฮ้แต่น,นี้คือ,ค,อคือการให้พรจริงๆนะเอาใครใครฟังออกจริงเปล่ากงส่งติงจริงจริงป่าอ้าวรอดิกงส่งติงย่าแต่มึงอ่ะอ้วนส้นเฮ้ยน้าวันเปอร์เซ็นต์ขอบคุณกล้องขอบคุณกาเมินขอบคุณจีนมากขอบคุณค่ะย่าจีนรออยู่ กา e i n for you I love you for จินจินจินกับกงกงซ่งติงกงซ่งติงกงซ่งติงไปไหนเอาไปไหน่ะแบตหมดอ่ะเอาแบตหมดก็ไปชาร์จแบตสิเนี่ยใส่ชาร์จเอามาดีชาร์จแบตตี่ว e ออัชาร ทอร์ทรศัพ yeah, ท okay. ์มือถือของที่ชาลีดับลงเว่ดมินิตเว่ดมินิตเว่ดมินิตมินิชชาลีอันรุ่งขึ้นเว่ดนิตกัมม 찰리 찰리 나 컴백 아이 디 찰리 나트 컴백 찰리노 배터리 에 미어 리트 플라이หายไปเล찰리 하이 ย 어, 잠시만. 아, 미치겠네. Wait a m i 아이 쾅. 찰리. Wait, wait, w 찰리 okay? 컴백. 찰리 컴백하면 다승부일까요 어, uh, 네네 네. 네, 네. 오케이 찰리 컴백 인어 조인. 오케이. 땡큐 콜. 땡큐. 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 바바. 이제 둘다 들어가세요. 야, 바이바이. 끝나요. 뭐 찰리 กลับ.ทุกคน 찰리 플라이. 아이 아이 아이. 아이. ฉันแทบจะไม่ได้เจอเขาเลยแต่แล้วเขาก็จากไปอีกครั้ง